กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมค่ะนะคะใครสนใจลงโฆษณานะคะ 090-089-9995 นั่นเองนะคะ อ่ะมาพักเรื่องของกระเทยนะคะตอนนี้ก็หนีกลับประเทศกันไปแล้วเห็นว่าไปเปรี้ยวอยู่ในประเทศตัวเองอีกแล้วนะคุณผู้ชมนะคะไม่กล้าเปรี้ยวที่เมืองไทยนะคะเมื่อคืนหนูไม่ออกมาเปรี้ยวบ้างอยากให้ออกมาเปรี้ยวที่เมืองไทยไม่ยอมเปรี้ยวนะคะไปเปรี้ยวต่อที่พันเกาะนะคะ มากันที่พระเอกหนุ่มคนนี้เมื่อเช้าก็มีภาพหลุดแต่ดันจะเจอข่าวกระเทยนะคะก็เลยกลิบไปนิดนึงนะคะสำหรับนะคะน้องเจษเจษฎ์พิพัฒนุ่งกางเกงในสีขาวเปิดตัวเล่นซีรีส์วายนะคะขอดูภาพหน่อยได้ไหมคะ มีภาพหลายแหมลันมีตั้งหลายภาพทำไมเอาภาพใส่เสื้อมาล่ะลูกนี่ค่ะคุณผู้ชมขานะคะนี่เลยนะคะ หลังจากกระแสซีรีส์วายกลายเป็นโจทย์ที่เหล่าดารานะคะทั้งเบอร์ใหญ่เบอร์เล็กเนี่ยนะคะอยากพิสูจน์ฝีมือนะคะคราวนี้จึงจำเป็นจะเป็นโอกาสทองของหนุ่มเจษได้โชว์ฝีมือด้วยคลิปนะเจษกำลังนอนนะคะงัวเงียนะคะพร้อมเปลือยท่อนบนอยู่บนเตียงนะคะก่อนที่จะลุกขึ้นมาบิดซ้ายบิดขวานะคุณผู้ชมนะคะโชว์ซิกแพคนะคะแล้วก็ส่วนท่อนล่างก็มีแค่กางเกงใน underwear สีขาวตัวเดียวทำเอาแฟนคลับออกมานะคะเขาบอกว่าตกอกตกใจกันไปตามๆกันเลยทีเดียวถึงความหล่อความเซ็กซี่ของพระเอกคนนี้หนูมาถูกทางแล้วลูกนะคะมันต้องอย่างนี้ค่ะลูกนะคะ ทางด้านนะคะปิงปองนะคะธงชัยก็ได้นะครับคอมเมนต์ในรูปดังกล่าวว่าโหทำดีนะคะทำถูกทำต่อไปนะคะ นะคะอย่างไรก็ตามนะคะหลังจากค่ายนี้นะคะ BeOnCloud นะคะได้โพสต์นะคะประกาศเปิดตัวเจดอย่างเป็นทางการอย่างยิ่งใหญ่ว่าจะได้เปลี่ยนนะคะคอนเทนต์สำหรับการติดต่องานให้ไปที่ BeOnCloud Official นะคะซึ่งอาจจะหมายความได้ว่าน้องเจดได้เซ็นสัญญาจากค่ายนะคะได้หมดสัญญาใช่ไหม จากช่องวันใช่ไหมอย่างเป็นทางการแล้วนะคะเพื่อที่จะเปิดตัวให้ตัวเองมาหยิบจับงานนะคะในบทบาทการแสดงที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะคุณผู้ชมขานะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ มากันต่อนะคะน้องคนนี้เจ้านายคลั่งรักนะคะแฮปปี้นะคะคบเนเน่นะคะพ่อแม่ไฟเขียวนะคะล่าสุดเจ้านายได้ชวนนะคะได้ชวนสื่อมวลชนนะคะร่วมสัมภาษณ์ถึงการกลับมาทำเพลงอย่างจริงจังนะคะโดยแง้มว่าปีนี้เนี่ยจะมีอะไรที่มันๆให้ติดตามอย่างแน่นอนพร้อมทั้งเผยถึงความรักนะคะกับสาวแสนสวยนะคะที่ทุกอย่างลงตัวนะคะเขาบอกว่าเพลงรักนะคะชื่อเพลงเป็นภาษาอังกฤษว่า Lovesong นะคะแล้วก็มีอะไรที่เป็นเพลงที่บอกรักเฉยๆแค่อยากเปิดเพลงสนุกสนุกนะคุณผู้ชมนะคะตรงนี้ก็นักข่าวก็สัมภาษณ์นะคะบอกว่าบอกรักใครนะคะเจ้านายก็บอกว่าก็ให้เขาบอกรักกันคือเป็นเรื่องของผมแหละนะครับผมก็วัยรุ่นคนหนึ่งที่มีความรักอยู่นะคะก็อยากจะให้เห็นว่าเป็นมุมเล็กๆก็เขียนเองทำเองกับพี่ๆเหมือนเดิมนะฮะไหนน้องเจ้านายเหรอ อ๋อเหรออ๋อคนนี้แฟนเขาใช่ไหม อ๋อเหรอฮะ เขาบอกว่านักข่าวถามเห็นว่าเขียนจากตัวเองในตอนนี้และความรักตอนนี้เป็นยังไงบ้างก็รักกันดีไม่มีอะไรครับก็ไม่หลบไม่ซ่อนนะครับมันเป็นรูปแบบที่ลงตัวนะคะไม่ชวนแฟนเล่น MV เพราะว่าเขียนจากชีวิตเราด้วยหรือเปล่านะคะก็ให้เขาอยู่อย่างนั้นดีกว่านะคะคุณผู้ชมขานะคะเขาก็ไม่ได้เอามาแฟนเฟิร์นมาเล่นนะคะ แฟนเขาก็น่ารักดี การที่เราเนี่ยเป็นข่าวแฟนว่ายังไงบ้างเขาบอกว่า ไว้เขาบอกว่าตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าจะอยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีอะไรแปลกๆโผล่ขึ้นมาคือเขาเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจผมก็ไม่รู้แต่ไม่ได้มีอะไร คบไปเหมือนเดิมลงอะไรก็ระมัดระวังนิดนึงก็แค่นั้นนะคะโอเครู้เรื่องค่ะนะคะอ่ะนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเนาะนะคะช่วงนี้ไม่มีเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามีมาแน่นอนนะคะ 090-089-9995 พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ